กล้อง Fujifilm GFX 50S2 และกล้อง Fujifilm GFX 100S มีโหมดสีที่เรียกว่า Film Simulation หรือจำลองสีฟิล์ม ที่ได้รับการพัฒนามาจากฟิล์ม negative ฟิล์ม reversal หรือฟิล์มสไลด์ให้มาอยู่ในกล้องทั้งสองรุ่น คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับ film simulation และวิธีการปรับโทนภาพต่างๆกันครับ เริ่มต้นมาทำความรู้จักกับฟิล์ม simulation ต่างๆกันครับ ฟิล์ม Provia หรือ Standard ให้โทนสีเป็นธรรมชาติเหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไป ฟิล์ม Velvia หรือ Vivid ให้ความอิ่มตัวของสีสูง เหมาะกับการถ่ายภาพ landscape หรือ cityscape ฟิล์ม Astia หรือ Soft ให้สีผิวที่นุ่มนวลในขณะที่ยังให้สีท้องฟ้าและสีเขียวที่สดใส เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลแบบแฟชั่น ฟิล์ม Classic Chrome ให้สีที่มีความอิ่มตัวต่ำ และมีการไล่โทนในส่วนเงามืดที่มีน้ำหนัก เหมาะกับการถ่ายภาพสารคดีที่สะท้อนภาพที่สมจริง ฟิล์ม Pro Nex High ฟิล์ม simulation นี้ไล่โทนภาพเข้มกว่า Pro Nex Standard เล็กน้อย เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลที่ไม่สามารถควบคุมแสงได้ ฟิล์ม Pro Nex Standard ฟิล์ม simulation นี้มีการไล่โทนภาพที่นุ่มนวล ให้โทนสีผิวที่ยอดเยี่ยม เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคลภายใต้แสงที่มีการควบคุม หรือการถ่ายภาพในสตูดิโอ ฟิล์ม Classic Nex ฟิล์ม simulation นี้จะมี contrast สูง เพิ่มมิติ และความชัดให้กับสีด้วยการปรับเฉดสีในส่วนไฮไลท์และ shadow ในขณะที่ลดความอิ่มตัวของสีลง เหมาะกับการถ่ายภาพทั่วไป หรือการถ่ายภาพแบบ snap ฟิล์ม Nostalgic Nex ฟิล์ม simulation นี้ออกแบบมาเพื่อให้ภาพคล้ายในหนังสือภาพเก่า เหมาะกับการถ่ายภาพแบบ snap ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค ฟิล์ม Eterna ฟิล์ม simulation นี้จะลดความอิ่มตัวของสีให้เหลือน้อยที่สุด มีการไล่เฉดที่นุ่มนวลทั้งในส่วน shadow และไฮไลท์ ให้โทนภาพเหมือนฟิล์มภาพยนตร์ ฟิล์ม Eterna Bleach Bypass ฟิล์ม simulation นี้จะใช้เอฟเฟกต์ Bleach Bypass กับฟิล์ม Eterna โดยเอฟเฟกต์นี้จะให้ contrast ที่สูง และความอิ่มตัวของสีที่ต่ำทำให้ได้โทนภาพที่คล้ายกับภาพยนตร์ในฉากเร้าใจ ฟิล์ม Acros ฟิล์ม simulation นี้ให้รายละเอียดในส่วนของ shadow ที่สวยงาม และให้ความคมชัดที่ยอดเยี่ยม ฟิล์ม Monochrome ฟิล์ม simulation นี้เป็นการจำลองสีฟิล์มจากฟิล์มขาวดำทั่วไป นอกจากนี้ฟิล์ม Acros และฟิล์ม Monochrome จะมีตัวเลือกเอฟเฟกต์เหมือนกับการถ่ายภาพขาวดำร่วมกับฟิลเตอร์สี โดยจะมีตัวเลือกดังนี้ ฟิลเตอร์เหลืองจะช่วยเพิ่ม contrast เล็กน้อยและทำให้สีท้องฟ้าเข้มขึ้น ฟิลเตอร์แดงจะเพิ่ม contrast ที่มากขึ้นและทำให้สีท้องฟ้ามีความเข้มมากขึ้น ฟิลเตอร์เขียวจะช่วยทำให้โทนสีผิวนั้นมีความสวยงาม ฟิล์ม Sepia ฟิล์ม simulation นี้จะให้โทนภาพอมน้ำตาล คล้ายกับภาพเก่าสำหรับวิธีการเลือกฟิล์ม simulation มี 2 วิธีด้วยกัน วิธีที่ 1 กดเข้าเมนู จากนั้นเลือกไปที่เมนู Image Quality Setting เลือกไปที่เมนู Film Simulation แล้วเลือกฟิล์ม Simulation ที่ต้องการ ในขณะเลือกฟิล์ม Simulation สามารถกดปุ่ม Q เพื่ออ่านรายละเอียดของฟิล์ม Simulation ตัวนั้นได้ วิธีที่ 2 กดปุ่ม Q เมนู จากนั้นเลือกไปที่สัญลักษณ์ม้วนฟิล์ม แล้วเลือกฟิล์ม Simulation ที่ต้องการ โดยใช้แป้นคำสั่งด้านหลัง นอกจากนี้ตัวกล้องยังมีฟังก์ชันปรับภาพร่วมกับ Film Simulation ได้ดังนี้ Monochromatic Color เป็นฟังก์ชันการย้อมสีให้กับฟิล์มขาวดำ โดยสามารถใช้ได้กับฟิล์ม Arcos และ Monochrome เท่านั้น Grain Effect เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เม็ดสีให้เหมือนกับ grain ฟิล์มบนภาพ โดยสามารถปรับได้ 2 ส่วนคือ ความหนาแน่นของเม็ด grain และขนาดของเม็ด grain Color Chrome Effect จะเป็นการเพิ่มความอิ่มตัวของสี โดยจะมีผลในส่วนที่เป็นสีแดง เหลือง เขียว และส้ม Color Chrome Effect Blue จะเป็นการเพิ่มความอิ่มตัวของสี โดยจะมีผลในส่วนของที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง Smooth Skin Effect เป็นฟังก์ชันในการเกลี่ยผิวให้ดูนุ่มนวล โดยยังคงรายละเอียดของภาพเอาไว้ Derange Priority ฟังก์ชันนี้ตัวกล้องจะลด contrast ในส่วนของไฮไลท์และ Shadow ให้ดูเป็นธรรมชาติ เมื่อถ่ายภาพในสภาวะที่มี contrast สูง ตัวเลือก Weak ตัวกล้องจะเพิ่ม Dynamic Range เล็กน้อยในซีนที่ถ่ายภาพที่มี contrast สูง ตัวเลือก Strong ตัวกล้องจะเพิ่ม Dynamic Range สูง ในซีนถ่ายภาพที่มี contrast สูงมาก ตัวเลือก Auto ตัวกล้องจะปรับตั้งค่าให้อัตโนมัติ Tone Curve เป็นฟังก์ชันสำหรับการปรับ contrast ในส่วนของไฮไลท์และ Shadow โดยสามารถปรับได้ขั้นละ 0.5 Clarity เป็นฟังก์ชันในการปรับความชัดของภาพ เมื่อใช้ฟังก์ชัน Clarity หากปรับไปทางบวกหรือลบ แล้วกดถ่ายภาพ ตัวกล้องจะขึ้นข้อความ Storing ครู่หนึ่ง ถึงจะสามารถถ่ายภาพต่อไปได้ และทั้งหมดนี้คือ Film Simulation และวิธีการปรับภาพต่างๆกันครับ